สวัสดีค่ะ นักการตลาดรุ่นใหม่นะคะ วันนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่กลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโลเร็ดตกนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาย่าอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงค่ะ วันนี้ค่ะ พามาดูเขาทำโรตีกรอบ ซึ่งที่นี่นะคะจะผสมแป้งข้าวสังข์หยดลงไป และมีใบผักเหลียงด้วยค่ะ แค่พูดแล้วก็น้ำลายไหลเลย มาถึงเขาย่าแล้ว อยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ OTOP คุณภาพดี ของดีของอร่อย ต้องนี่เลยค่ะ โรตีกรอบของกลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโลเร็ดตก สูตรนี้นะคะยังไม่มีที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ นี่นะคะ จุดริเริ่ม การใช้แป้งข้าวสังข์หยดและใบผักเหลียง ผสมกับพริกไทยดำเนี่ยเข้าด้วยกันกลายเป็นโรตีกรอบเพื่อสุขภาพ ซึ่งประโยชน์ของข้าวสังข์หยดนะคะ คือมีโปรตีน มีวิตามิน มีธาตุเหล็ก มีเส้นใยที่ดีต่อสุขภาพ ป้องกันโรคเหน็บชา ช่วยในการขับถ่าย และขับสารพิษภายในร่างกายค่ะ ส่วนประโยชน์ของผักเหลียงนั้น เป็นราชินีแห่งผักพื้นบ้านด้วยนะคะ มีบำรุงสายตา บำรุงกระดูก บำรุงสมอง ป้องกันมะเร็ง แก้กระหายน้ำ และมีเบต้าแคโรทีนสูงด้วยค่ะ บอกเลยว่าเมนูนี้โรตีกรอบของกลุ่มสตรีพัฒนาบ้านโหลเร็ดตกนะคะ ทานยามเช้าคู่กับกาแฟก็ได้ ทานยามบ่ายคู่กับชาร้อนๆก็ได้ หรือจะยามค่ำทานเพลินๆเวลาดูหนังกับครอบครัวก็ได้ อร่อยเพลินทุกเวลา เป็นขนมที่คนในบ้านชื่นชอบ ประทับใจซื้อติดบ้านเอาไว้ไม่ผิดหวังจ้ะ แบบถุงราคา 25 บาท แบบกระปุกราคา 45 บาท ใครสนใจติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะไปที่ไหนโปรดติดตามชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนและให้กำลังใจช่อง OTOP เมืองลุงของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากเรานะคะ แล้วเจอกันค่ะ